คุณผู้ชมคะปัญหาภัยแล้งในช่วงนี้นะคะทำให้เกษตรกรที่ปลูกข้าวรอบ2ค่ะเดือดร้อนไปทั่วส่งผลให้ข้าวยืนต้นตายจำนวนมากแต่ที่ตำบลบางวัวค่ะกลับประสบความสำเร็จในการปลูกข้าวในช่วงฤดูแล้งพวกเขามีวิธีการอย่างไรนะคะไปติดตามรายงานได้จากคุณพนิดาท้วมพงศ์ผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
ชาวนาจำนวนกว่า 10 รายมารวมตัวกันทำทดกั้นน้ำซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างคลองวังเสือน้อยกับคลองบางวัว เพื่อสูบน้ำจากคลองบางวัวซึ่งเป็นคลองสายหลัก เข้ามาเก็บกักไว้ในคลองวังเสือน้อยให้ชาวนาในพื้นที่ได้ใช้หล่อเลี้ยงต้นข้าวสำหรับฤดูทำนาครั้งที่ 2 การทำนาในพื้นที่ตำบลบางวัวปีละ 2 ครั้งถือเป็นเรื่องปกติสำหรับเกษตรกรในพื้นที่นี้เพราะอยู่ใกล้แม่น้ำบางปะกงแหล่งชีวิต แต่ในปีนี้เมื่อถึงฤดูทำนาครั้งที่ 2 ข้าวยังไม่ทันออกรวงน้ำก็แห้งหมดคลองเร็วกว่าปกติถึง 2 เดือนเพราะฤดูแล้งมาเยือนเร็วกว่าทุกปี ชาวนาในพื้นที่ตำบลบางวัวกำลังประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำอย่างหนัก หากไม่มีน้ำข้าวที่กำลังตั้งท้องอาจจะตายได้ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อประคองต้นข้าวให้อยู่รอดจนถึงฤดูการเก็บเกี่ยว
น้ำที่ ชาวบ้านใช้กัน จะมาจากคลองบางวัว เป็นส่วนใหญ่เพราะนี่เป็นคลองเล็กคลองซอย ก็ จากคลองบางวัวก็แยกเข้าคลองเสือน้อยเลยไปอีกหน่อยก็เป็นปากคลองนันพูน้ำจะแยกสองคลองเมื่อก่อนนี่ปลูกปีละครั้ง มาพัฒนาเรื่องคลองคอขุดลึกขึ้นมานี่ก็ยังทำได้สองครั้งแต่ต้องรีบทำน้ำมาต้องรีบทำเลย ปีที่แล้วมันยังเดือนสุดท้ายน้ำแห้ง มาปีนี้นี่ข้าวได้2 เดือนนี่น้ำแห้งแล้ว ข้าวกำลังเริ่มทองน้ำก็แห้ง นี่ช่วงนี้ช่วงสำคัญ เพราะว่าน้ำมันจะมาทางไหนด้วยในคลองใหญ่ก็เหลือน้อย พอน้ำแห้งยกสามจากไงต่อ บอกก็ทดพรุ่งนี้8 โมง <laughs> เอาพร้อมกันที่ทดช่วยกัน คนนู้นทดนี่ทดแยกๆกันไปหมดภายในวันเดียว
ก่อนหน้านี้ชาวนากลุ่มนี้ได้รวมตัวกันปรึกษาหาวิธีการแก้ไขก็ได้บทสรุปว่าจะต้องขุดคลองวังเสือน้อยเนื่องจากคลองนี้เป็นคลองซอยที่มีขนาดเล็ก เวลาหน้าแล้งน้ำจะแห้งเร็วกว่าที่อื่น โดยได้รับความช่วยเหลือจากเทศบาลตำบลบางวัวคณารักษ์นำรถแบ็คโฮมาขุดคลองก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ในระยะหนึ่ง จากนั้นน้ำก็กลับมาแห้งอีกเพราะน้ำในคลองบางวัวเหลือน้อยและน้ำก็ไหลกระจายไปตามคลองซอยอื่นๆจึงต้องมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง โดยในครั้งนี้จะต้องทำทดกั้นน้ำตามจุดต่างๆ จุดหลักอยู่ที่รอยต่อระหว่างคลองวังเสือน้อยกับคลองบางวัว โดยใช้ท่อดูดน้ำขนาดหน้า10จำนวน2ตัว โดยมีเทศบาลตำบลบางวัวคณารักษ์ให้การสนับสนุนช่วยเหลือด้านงบประมาณจัดซื้อน้ำมันมาเติมท่อ
ปัญหาภัยแล้งปีนี้เราก็สนับสนุนในเรื่องของการส่งน้ำนะครับ เพราะว่า ชาวนาเนี่ยจะอยู่ปลายน้ำนะครับ น้ำที่จะเข้าไปถึงคลองที่จะเข้าไปถึงชาวนาเนี่ยจะเป็นคลองที่ตื้นเขินนะครับลำดับแรกเราก็จะขุดลอกนะครับ ในส่วนที่การขุดลอกแล้วน้ำยังไปไม่ถึงเราก็จะทำการดูดน้ำนะครับดูดน้ำจากคลองใหญ่นะครับส่งไปให้เกษตรกรนะครับเพื่อช่วยเหลือในส่วนของการขาดแคลนน้ำงบประมาณในส่วนของการสนับสนุนดูดน้ำส่งให้กับ ท้องนานะครับเกษตรกรที่ทำนานะครับ 100,000 บาทครับตอนนี้ก็ใช้ประมาณสัก 80,000 กว่าบาทครับ
80,000 กว่าบาทแล้วค่ะ
ครับก็คงอยากจะให้เกษตรกรทุกคนนะครับได้ เก็บเกี่ยวผลผลิตให้เรียบร้อยนะครับ ก็อย่างน้อยก็ได้ต้นทุนคืนกลับมาบ้างนะครับ ในการลงทุนที่ลงทุนเข้าไปนะครับอาจจะบางคนอาจจะ จากปกติที่ได้100อาจจะได้สัก 70-80 นะครับก็ยังดีนะครับ
นอกจากนี้จะทำทดขนาดเล็กในคลองซอยประกอบด้วยคลองวังเสือน้อยคลองกำนันภูคลองหนองบัวและคลองหลอดตะฟุ้ง โดยชาวบ้านจะจัดเวรยามมาเฝ้าท่อดูดน้ำเติมน้ำมันและบำรุงรักษาเครื่องยนต์พร้อมทั้งคอยเช็คระดับน้ำจากคลองบางวัว และบริเวณนี้นะคะก็เป็นรอยต่อระหว่างคลองหนองบัวกับคลองกำนันภูค่ะซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่จะต้องมาทำทดกั้นน้ำโดยในวันนี้เนี่ยชาวนาส่วนหนึ่งก็มารวมตัวกันทำทดกั้นน้ำเอาไว้ใช้ในบริเวณนี้ค่ะ สำหรับการบริหารจัดการน้ำหลังจากที่สูบน้ำจากคลองบางวัวเข้ามาแล้วเราให้ระดับน้ำมีปริมาณเพียงพอที่จะส่งต่อไปในคลองซอยต่างๆโดยจัดลำดับความสำคัญของปัญหาให้คลองที่น้ำแห้งที่สุดได้มีโอกาสสูบน้ำเข้านาก่อน จากนั้นจึงเรียงตามลำดับจนครบ ในระหว่างนี้ชาวนาทุกคนจะต้องมีความซื่อสัตย์ไม่ขโมยสูบน้ำเข้านาตนเอง อดทนรอคอยให้ถึงคิวของตนเองจึงจะสูบน้ำเข้านาได้ ในส่วนของการบริหารจัดการน้ำนะคะหลังจากที่ทำทดและสูบน้ำเข้ามาเก็บกักไว้แล้วเนี่ยเราแบ่งน้ำกันใช้ยังไงอะคะ
ก็ในเราจะฟุ้งเนี่ยมันแห้งก่อนเพื่อนวันดอน แล้วก็ตกลงว่า วันแรก6 โมงเย็นเนี่ย ในเราจะฟุ้งเนี่ยวิ่งไปก่อนไปเลิกเอา6 โมงเช้าพรุ่งนี้ วันก็คืนหนึ่ง
ค่ะ
วันก็คืน วันที่สอง ก็เป็นหนองบัว
ค่ะ
ก็เริ่มตั้ง6 โมงเช้า
ค่ะ
ไป6 โมงเย็นเหมือนกัน
ค่ะ
วันก็คืนกันเท่ากัน แล้วก็ คืนที่3ก็ไปนู่นคลองนันพูนู่นเอาที่ไกลมา
ค่ะ ค่ะ
ก็เนี่ยพัดกันไปหมุนจนทั้ง4คืนก็คืนไอ้ของเสือน้อย
ค่ะ
มีอยู่4คลอง
คลองเสือน้อยนี่ได้ลำดับสุดท้ายเพราะว่าอะไรคะ
พออยู่ใกล้น้ำ
อ๋อ
มันอยู่ใกล้น้ำก่อนเพราะมันไง
ค่ะ ยังไงก็ได้แน่
ต้องได้แน่นอนแต่ห้ามดูกันเด็ดขาดนะตกลงแล้วว่า6 โมงปุ๊บต้องดับหมดทุกตัวเครื่องห้าม
เพื่ออะไรคะ
อ้าวเพราะว่าของอื่นเขา6 โมงนี้หยุดนู้นเขาติดปุ๊บเลย
อ๋อ
ถ้าทางนี้ไม่ดับคุณติดเดี๋ยวก็ทะเลาะกันนะสิ
ค่ะค่ะ
เราจะเดินดูคนไหนติดดับให้หมด
อืม
บอกแล้วมีข้อยกเว้นพอเสร็จนาเนี่ยพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้บ่อปลาเขาวิ่งกัน
ค่ะ
เนี่ยเขาก็โอเคบอกงี้ก็ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
ที่ผ่านไม่ได้เนี่ยเพราะความสามัคคีทุกคนนี่ลองพูดกันแล้วตกลงเถียงกันบ้างนะก็ไม่โต้เรียกแรงก็ต้องโต้แย้งกันบ้างไอ้บ่อปลาก็ไม่ยอม <laughs> นี่ท้องนาก็ไม่ยอมไอ้เราก็ต้องไปไกลเกลี่ยบอกว่าบ่อปลามันยังอยู่ได้มันไม่ตายใช่ไหมในร่องเรื่องมันอยู่ได้ท้องนาเนี่ยกำลังทองเนี่ยมันตาย
ค่ะ
เขาก็ตายเขางั้นยอมให้บ่อให้ทั้งนาก่อน
ค่ะ มีหน่วยงานไหนให้ ความช่วยเหลือในการสู้ปัญหาภัยแล้งในครั้งนี้บ้าง
โอ้ยอันนี้ต้องขอขอบคุณเทศบาลตำบลบางวัวคณารักษ์ครับ
ค่ะ
ที่ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องจัดการเรื่องน้ำเรื่องอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง
เวลานี้ชาวนาทุกคนได้ลงมือเกี่ยวข้าวและขายข้าวแล้ว ผลผลิตที่ได้เป็นที่น่าพอใจ เพราะข้าวในฤดูแล้งปีนี้กลับได้ผลผลิตดีกว่าทุกปี ข้าวมีรวงใหญ่เมล็ดเต็มและน้ำหนักดี สามารถเก็บไว้ทำพันธุ์ข้าวในฤดูกาลต่อไปได้ ทำให้ชาวนาหลายคนถึงกับเผยยิ้มออกมาอย่างไม่รู้ตัว
คือพื้นที่ที่นี่ค่อนข้างสมบูรณ์น้ำนะครับ ที่อื่นทางด้านพื้นที่ที่ผมไปรับซื้อมาเขตอย่างตำบลใกล้เคียงหนองจอกเนี่ยค่อนข้างรีบ เนื่องจากขาดแคลนน้ำพื้นที่ตรงนี้ประชาชนได้มีความสามัคคีร่วมมือร่วมใจกันโดยประสานกันทางผู้บริหารท้องถิ่นนำเครื่องสูบน้ำมาช่วยเหลือทำให้ข้าวสมบูรณ์ขึ้นครับ
ถึงแม้ในแต่ละปีเราจะไม่สามารถคาดการณ์หรือป้องกันปัญหาภัยแล้งได้ แต่เราสามารถฝ่าภัยแล้งได้ ด้วยการหันหน้าเข้าหากัน ร่วมมือร่วมใจกันแก้ไขปัญหา เพราะความสามัคคีสามารถเอาชนะภัยแล้งได้ เหมือนดังเช่นชาวนาในพื้นที่ตำบลบางวัวแห่งนี้ นิธินันท์โกสุมสุวรรณถ่ายภาพพนิดาชมพงศ์รายงาน